เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับผู้สื่อข่าวทาง Nation Channel นะครับ คุณนุชไทยโชติช่วงที่ได้ไปเยือนพม่า แล้วก็ติดตามผลการเลือกตั้งอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ ก็จะถามคุณนุชไทยเลยนะครับว่าการเลือกตั้งมีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่นักลงทุนเข้าไปลงทุนในพม่าเนี่ยมีแนวโน้มในการลงทุนเป็นอย่างไรบ้างครับ
การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ค่ะ เพราะเราเห็นภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในพม่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าที่ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง ว่าชอบพรรค เอ็น แอล ดี ได้อย่างชัดเจน โดยไม่ต้องปิดบังอีกต่อไป ภาพการออกมาแสดงความยินดีหน้าพรรคนะคะ เพื่อลุ้นผลคะแนนเลือกตั้งค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือการได้เห็นนางองซานซูจีเข้าไปนั่งในสภาเป็นครั้งแรกค่ะ เอ็น แอล ดี นะคะ ประเมินอย่างมั่นใจว่าชนะ สี่สิบสี่ ที่นั่งจาก สี่สิบห้า ที่นั่งแน่นอน ในขณะที่ยังต้องรอผลนะคะ จากคณะกรรมการการเลือกตั้งให้กกต.ของเขาเนี่ยรับรองผลอย่างเป็นทางการภายใน หนึ่ง สัปดาห์ข้างหน้านี้ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ สื่อมวลชนของพม่าเองบอกว่ายังเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อนะคะ ในประเทศที่ชื่อพม่าค่ะท่ามกลางข้อกล่าวหาการพบสิ่งผิดปกติในวันเลือกตั้งนะคะ แต่ว่ากกต.พม่าก็พยายามจะบอกว่าการเลือกตั้งซ่อมคราวนี้บริสุทธิ์แล้วก็ยุติธรรมค่ะ เพราะว่าพม่าเองต้องการให้ทั้งสหภาพยุโรปแล้วก็สหรัฐผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตร ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า อี ยู แล้วก็สหรัฐนั้นจะมองผลการเลือกตั้งในครั้งนี้อย่างไร ในเมื่อนางองซานซูจีบอกว่ามันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแน่นอน สหภาพยุโรปนะคะบอกว่าจะมีการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรต่อพม่าในเดือนเมษายนนี้ค่ะ และมีการมองไปแล้วนะคะว่าหากชาติตะวันตกเนี่ยผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรพม่าอาจจะเป็นเสือเศรษฐกิจตัวต่อไปของเอเชียค่ะ ฉะนั้นพม่าอาจจะไม่ใช่ประเทศที่เป็นตัวถ่วง หรือว่าเป็นอุปสรรคของการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป แต่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศอื่นๆในอาเซียนต้องหันมาทบทวน ความสามารถในการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจของตัวเองนะคะ ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ก็มองนะคะว่าการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ก็อาจจะช่วยกระตุ้นการเติบโตในเชิงการค้าขายระหว่างประเทศต่างๆในอาเซียนด้วย โดยคาดว่า จี ดี พี ของพม่านะคะจะเติบโตที่ปีละ หกเปอร์เซ็นต์ ในอีก แปด ปีข้างหน้าค่ะ ฉะนั้นต้องจับตาดูนะคะจากนี้ไปค่ะว่าสหภาพยุโรปจะมองอย่างไรกับการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ การผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรอาจเกิดขึ้นไม่เร็วนัก แต่การเปลี่ยนแปลงในพม่าก็เกิดขึ้นรวดเร็วมากพอที่จะทำให้ประเทศอื่นๆในอาเซียนนั้นเริ่มร้อนๆหนาวๆ เพราะกลัวที่พม่านั้นจะแซงค่ะ
ขอบคุณคุณนุไทยโชคช่วงค่ะ ที่รายงานพิเศษจากกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าค่ะ
ครับ